สบายดีพี่น้อง นี่ก็มาเบิ่งเตาถ่านอยู่เด้อพี่น้องเด้อว่าถึงขั้นใดเลย เตาถ่านเตาหำเห็ด ละ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เต้าผ้านี่แหละพี่น้องเว้ย
นางหลาเป็นผู้ไปเอาเพื่องมาให้
ใช่ว่าเครื่องใกล้
อืม
อืม
เออเพื่องใกล้มากอยใส่กับขี้ต้ม
อืม
นี่กอยใส่กับขี้ต้มเอาเพื่องเลยฮะ สบายดีนะลูก
อ่าสบายดีพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ปั้นเตาพี่น้อง
เฮ้ย
กำลังเริ่ม
นี่แหละ
อื่นก็ได้จุดแหละ
เตาอบ เห็ดแล้วนี่แหละนี่ เอาแผ่นเครื่องมา คนใส่กับกับขี้ตม แล้วก็โผใส่นี่แหละนี่อัดมดแหละนี่ เตาใหญ่เติบด้วยนี่ ใครอยู่เตาอบขนมไหนใหม่เบิดเลยได้ อันนี้ก็เป็นสิเจาะ เจาะบนจูดด้วยพี่น้องเจาะเป็นหูเข้าไปสิจูดทางนี้ ว่าเป็นสิจูด โปะ โปะแล้ววันนี้กับมือแรงก็อาจจะได้จูดเลยเนาะท่านได้จูดบ่มือแรง มือแรงแล้วบ่ได้จูดบ่มือแรง เออ มือแรงได้จูด ทางนั้นก็เพิ่นยังจกดินอยู่เด้อพี่น้องเด้อรถไมโคร จกดินเด้อ ลมลมนะมื้อนี้นะ แดดลม นี่ก็ท่านนั่งหลาเพิ่นจก เตานี่แหละ
มันขวดเอาเบิด น้ำให้มันเย็นขวดขึ้นไว้
เออให้มันเย็นก่อนเด้อพันไฟใหม่ได้เบิ่งได้ขอทาน ใส่กระสอบผันใหม่หมดซะได้สอบซะ งามอยู่ได้ทานนะพอดีดังพี่น้อง ยังไม่ได้จกหมดยังถมไว้อยู่นี่ เตาถ่านนั่งหลา ยังถมไว้ยังไม่ได้จกหมด มันขวัดยากเอาขี้ดินถมเนาะดินบักหนาหนึ่งเพื่อสิส่วนดินออกหมดนี่ก็ บ่ได้ง่ายอีก สิได้ขวัด เท่าตูบเท่าตูบอันนี้เท่าตูบเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแม่มอนมาแลนหับดูได้เพิ่นนี่ได้ ว่าสิมีหยังของผากเพิ่นนะ พากินอยากกิน เท่าตูบอันนี้เท่าตูบอันนี้ฮะ แม่มอนเนี่ยกับหมากับสัตว์นี่ บ่หายได้ลึงรู้ได้ หมาที่ให้หายก็บ่หายแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อเห่างงงงเห่าอยู่แล้วก็มาแกงแหะหางใส่ เป็นเรื่องเลยได้ นี่ขนาดบ่ได้ฮู้จักกันได้นี่ ยังเรื่องเลยได้นี่
แล้ว
เออเท่าตูบ เท่าเตี้ยโหเท่าเตี้ยอยู่พวกขามโห บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง สบายเสวยออกมาอยู่แถวทุ่งไห่ทุ่งนาผู้ใดก็ออกมาอยู่ไห่อยู่นามืดใดเดียวนี่นะ ไผก็บ่อยากอยู่ในบ้านเนาะ ออกมาอยู่นา เอางัวเอาควายมาปล่อยอยู่นาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้ยลูกไก่แม่นี่คือมาแผ่แท้ ลูกคน หลายตัวมีแต่ไก่ตีได้เพิ่นเลี้ยง เคยเป็น อยู่เฮือนอยู่ในบ้านหั่น เฮ็ดอันนั้นเด้อวงเวียนตีไก่พี่น้องอยู่ในบ้านนะ วันอาทิตย์นี่คนเต็มเลยแหละมาตีไก่ อยู่เฮือนไอ้เคยเท่าหน่อย ลงกันแล้วผู้ได้มักไก่ตีลงกันเลย นี่ก็แม่มอนซื้อปิ้งลิ้น มาสู่ลูกสาวลูกชายกินได้พี่น้องนี่ก็สมตีน แกะโหลดห้ามแกะอีกถุงหนึ่งแกะกินบ่เบิดแกะเอาสองถุงกับพ่อ มานั่งกินธรรมศาสตร์อีกเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอฟซีที่หักทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศ มากินนำกันนี่เด้อกลางทุ่งนาเปลี่ยนทิศทางอีกก่อนพี่น้อง <laughs> ไว้กี่ปุ่นปัดมาอีก
อืม
เมื่อยปั้นเตาแล้วพี่น้องมากินเขาวกันบ้านเนี่ยแม่ซื้อ เราเขาก็ฝาก
ซื้อของกินซื้อกับเขาวมาฝากลูก
โอ้ถืออาหารโปรดเด้ชมพักนี่เด้ถึกใจ
แม่น่ะกินข้าวอยู่เฮือนนางอ้นละ
อืม
เลยอยากข้าว นั่งกินทางนั้นผัดเพิ่นจกดินแล้วขี้ดินอู้มาพี่น้องเอ้ยก็เลยมาลบหลี่กินอยู่ทางนี้ มันจะบ่ขี้ฝุ่น เพราะว่าเพิ่นจกดิน
อืม
สบายดีพี่น้อง อะ กินข้าวนางลาเถาห้ำเด้อ ซื้อปิ้งลิ้นมาให้ลูกกินลิ้นหยังลิ้นหมูหรือลิ้นหยังนี่แหละเขาจะปิ้งสำเร็จรูปเลยนะ แล้วก็ซื้อสมพักสมตีน มากิน อ่าตัวงัวเป็นโขงหลังมาแล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งัวเพิ่นอยู่ในนี่บ่
อืม
งัวเพิ่นอยู่ในนี่บ่
เฮ้ยเฮ้ย
อืม อืมนั่นโค
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
อะไรฮะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมันก็เป็นกลุ่มหมู่ใหญ่พวก
เอ้
พ่อกู
ยง่วงก็จะว่ากินข้าวน้ำคนนะ
อืม
เฮ้ย เอาเตี้ย ออกมาไหม ออกไป ออกไป เตี้ยสูบออกไป เฮ้ยใส่เธอหน่อยมาแล้วบ่คือบอกว่ากินข้าว
อืม
อยู่ใส่
ผมไม่อยาก
บ่อยากบ่
อืม
เขากินลงช่วยเนาะ
อืม
กินแล้วบ่
คนไปบูนะ
คนปลาหยัง
ไปนางบูนางเอื้อยนางอ้าย
เออเสียได้ใส่ตึกแฮบ่
อืม พวงบัดเที่ยวนะตัวเดียวเขา
บ่ได้บ่กุ้ง
ยังไม่ได้อยู่ยังไม่ได้อยู่
คนปลาบูพี่น้องเรื่องแห่เอามาเศร้าเนี่ย
<laughs> ปลาบู พระเจ้าว่าลาบปลาบูแซ่บแล้วผมบ่เคยกินจักเทื่อ
อืม จัก
มานะแม่กินข้าวฮะ
อ่าอ่า
ฮะ
กำลังลงมือ
อ่ะมากินอ่ะอ่ะข่อยบ่ได้กินน้ำดอกข่อยบ่อยาก กินเฮือนนางอุ่นมาเด้อ
นะเขากลางอยู่ขอก
กินต้มไก่
อ่า
ต้มไก่เฮือนนางอุ่น
อ้ายนี่ไปตรงนี้ไหม
มันกินข้าวเช้าแล้วเขาเที่ยงเขาบ่ได้อยากแล้ว
หมอนี่หมอตุ๊บบ่หมอนี่
อืมหูตูบเด้
อืม มันตุกกู
อ่ะ
หมอหมอหมอเตี้ยมา
อืม
เตี้ย
สบายดีพี่น้องแน่
เอออ่าสบายดีเนาะ
<laughs> ลืม ลืมนะ
<laughs> มาจะเป็นนับรถ
เขาวงนำแหละ
ดิน
เขาน้ำกันเด้อพี่น้อง
เออเออดิบซี่กินข้าวเนี่ย
เออ
มันกินอยู่ลมหลีกขี้ฝุ่นอยู่เทิงมันขี้ฝุ่นปิวใส่
อืม
นี่แค่ไหน ลบขี้ฝุ่น มากระทั่นยังนะท่านหวานหรือท่านสมอะนะ
ใช่
อันสุก
แซ่บอยู่ได้แม่เอากินแล้ว
เออมันก็นั่นอยู่
แซ่บอยู่บ่
อืม
ปัดฝาบ
เออ
แซ่บอยู่
กิน
ลุก
อืมอืม
ดกอะไร
อืมเขาถูก
อืม
อืม
แซ่บอยู่บ่สมพักสมพักเจ้าเก่าเจ้าเดิมหั่นแหละ
แซ่บ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บค่ะ
แล้วเห็ดนัวได้
อืม
สมพักแล้วนะ
สมพักคนใส่หนังพี่น้องคนใส่หนังงัว
อันนี้ได้หมัก
สมตีนงัว
มันในบัตร
สมนางงัวเออคนใส่นางงัวบ่เป็นนั่นเขาเจ้านางเป็นแผ่นนะนะเขาจะมาเห็ดใส่สมพักแต่ เขาบ่ใส่แล้วอันตีนนะเขาใส่นางแล้วเดี๋ยวนี้
นะ
นางงัว ใครนะคู่ห้อยวะนะ
อืม ข่าวเด้อ
ข้าวข้าว
อืมคู่ห้อย
นำหาคุ้ย
เพิ่นหางัวหาควายเพิ่นว่า
อืมมือละ
หน้าเราทางหลุมนี่บ่
อืมอืม
ไปทางใดเออขึ้นทั้งพี่เนาะลานเราเนาะทั้งเทิง
อืมทางทางน้องและพี่
ทั้งเทิงพี่เนาะ
เออสิพาจะไปอยู่ พาไปเลาะดูหน่อยดู
เออ พาเขาไปเบิ่งน้ำคำเดิมมานี่
อ่ะ
<laughs> ไปเบิ่งน้ำ
น้ำมันคือว่าออกบ่อตลอดบ่อยู่เนี่ย
อืม
น้ำคำอันที่บอลมันไหล
บ่ขาดใจ
เบิดปีเลยบ่
ลงมาโบมดจักเถื่อนะพี่น้อง สิให้นางหลาเพิ่นพาไปสิหาคุดเลาะกระปูแถวทางนั้น หาคุดกระปูมาป่น
อืม
นางหลาพาไป
นั่งอยู่จบนั่งอยู่ ดื้อ
เปียก
หมูเป็นตู
เปียกไม่ได้เนาะ
ดุกดิกบ่นี่ฮะ
อืม
พาดุกดิกหน่อย
ทำแต่ชื่อใช้ใช้กระลง
อืม
มันมาเป็นชื่อดุกดิก
เพิ่นคือแล่นเพิ่นเห็นเพิ่นเพิ่นไล่งัวบ่นะเพิ่นคือแล่น
เอาเอง
อืม หลับง่วง
ลัดทางนั้นทางนี้
มือ
<laughs> อืม
ปล่อย
นี่
ดุกดิกดุกดิกเบิ่ง
ดื้อเด้อ
นอนอยู่ไร
อืมเผาให้มัน
บ่ทันกินข้าวบ่ท่านเกลือข้าว
มันจะหกโมงเช้าพู
นี่สีหน้าตัวนี้
เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า
บาย
บาย
อ่า